เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ทำ pattern ติดฟิล์มกันรอยสายจูบิลี่เนี่ยทำยากหรือเปล่า อ่ะ เรือนนี้เป็น Datejust เท่าไหร่สามหกมิลทำยากไหม
สามหกครับ ยากครับ เพราะว่าข้อมันไม่เท่ากันครับ
อืม ก็คือตัวนี้คือเรา
แล้วก็
draft ขึ้นมาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ขนาดของสาย
ขนาดของทรายครับ
อันนี้ดูไม่เข้าใจหรอกมาดูในคอม อ่ะเราก็ปุ๊บแล้วเราขึ้นในคอม ใช่ป่ะนี่คือการขยายการลดสเกลตามคอมพิวเตอร์ ถูกป่ะตามสเกล
ครับตามสเกลจริงที่เราก็ได้มา
ขึ้น กดหน่อย กดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตั้งแต่แถวที่เจ็ดลงมาเนี่ยขนาดเท่ากันถูกป่ะ
ถ้าเท่ากันครับ
แปดขึ้นไปเนี่ยไม่เท่าแต่วิธีการทำก็คือว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการขยายสเกล
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช้เราเลือกขยาย
แล้วสายฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากัน
เท่ากันครับ
อ่าโอเคจบอันนี้ก็คือติดแล้ว ดูไม่ออกครับ
ติดยากไหมครับพี่
ยากครับ เพราะว่า
มันเล็กอ่ะ
ข้อมันเล็กครับ มันต้องได้พับ ข้อแล้วค่อยติด จับตรงนี้
เออมันไม่ค่อยได้ติดอ่ะ
ไล่ติดทีละข้อครับ
คือถ้าถามเราอ่ะว่าดูออกหรือเปล่าผมมาดูไม่ออกแต่เดี๋ยวถามลูกค้าว่าลูกค้าดูออกหรือเปล่า
เพราะว่าติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดฟิล์มเรียบร้อย
ไม่เป็นรอยแน่นอน ค่ะ
ดูแทบไม่ออกถ้าไม่ถ้าไม่ได้สังเกตตรงขอบ อันนี้ก็คือใช้งานได้ตามปกติไม่น่าจะ เป็นรอยอะไรอันนี้คือทุกข้อคือติดหมดเลยใช่ไหม
ติดหมดเลยค่ะทั้งห้าแถวแล้วก็ทุกข้อเลยค่ะ
โอเค ได้
อันนี้คือความยากของจูบิลี่ครับ
ครับ
ใช่ครับมันจะเล็กมากแต่ว่าต้องบอกตรงๆนะครับว่าจูบิลี่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดง่ายกว่า
ง่ายกว่า
เพราะว่า
ชิ้นมันเล็ก
ชิ้นงานเขาเล็กมากมันจะหลุดในช่วงที่เราล้วงกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดหลุดก็คือเอาเข้ามาได้เลย
เอาเข้ามาได้ครับเอาเข้ามาได้
นำเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช้เวลาน่าจะไม่นานนะถ้าเกิดแบบเป็น
ใช่ค่ะจะไม่นานเท่ากับเท่ากับติดตั้งวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็ถ่ายรูปจุดที่ต้องการ service เข้ามาให้หนูดูก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูประเมินเวลาให้ค่ะ
แต่ว่าเคยได้ยินที่ว่าติดฟิล์มแล้วมันจะไม่สวยป่ะครับ
จะได้ยินครับ
จริงอย่างที่เขาว่ากันป่ะครับ
ดูแทบไม่รู้เลยครับ
ใช่ผมว่าดูไม่ออกครับบางทีอะผมแกล้งลูกค้าว่าผมยังไม่ได้ติดให้นะครับลูกค้าก็ดูไม่ออกว่ายังไม่ได้ติด
เยี่ยม
ค่ะ เหมือนได้นาฬิกาใหม่เลยใหม่แล้วใหม่ไปอีก
ใหม่แล้วไม่ แต่ว่าอ๋อมันก็จะ รอยนิ้วมือมันก็ตาม
ก็จะมีรอยนิ้วมือแต่ว่าเดี๋ยวทางร้านมีผ้าแถมไปให้ค่ะใช้ผ้านี้เช็ดทำความสะอาดได้เลยค่ะ อันนี้คุณภาษีหลีกเลี่ยงการใช้งานไปก่อนสักประมาณสามวันนะคะ
ออก
อาจจะเก็บใส่กล่องกลับไปถึงบ้านก่อนนะคะอันนี้ลองได้ค่ะลองได้แต่ว่าถ้าใช้งานจริงๆแนะนำให้เป็นหลังสามวันหลังการติดตั้งไปแล้วให้ใช้งานค่ะเพราะว่าเขายังจะมีพวกคราบน้ำเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างค่ะเนื่องจากช่างเขาใช้สเปรย์น้ำด้วยในการติดตั้งค่ะ แล้วก็เพื่อให้ตัวฟิล์มเขาเซ็ตตัวได้ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเช็ดให้ก่อนกันนะคะ
โอเค ถือว่าพอใจแล้วครับพี่ถือว่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ